ถ้าพร้อมแล้วเริ่มสวดกันเลย ใช้สองมือประนม แล้วทำจิตใจให้สงบจากนั้นให้ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วตั้งจิตตามบทสวดมนต์ก่อนนอนดังต่อไปนี้ บทสวดมนต์ก่อนนอน อรหัง สัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ กราบหนึ่งครั้ง สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นมัสสามิ กราบหนึ่งครั้ง สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นมามิ กราบหนึ่งครั้ง พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ข้าพเจ้าขอบูชา พระพุทธ ขอให้ข้าพเจ้ามีเดชเดชะ ธรรมบูชา มหาปัญญวันโต ข้าพเจ้าขอบูชา พระธรรม ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาอันยิ่งใหญ่ สังฆบูชา มหาโภคะ วาโห ข้าพเจ้าขอบูชา พระสงฆ์ ขอให้ข้าพเจ้าอุดมด้วยอริยสมบัติติโลกะนาถัง ระตะนัตยัง อภิปูชยามิ ข้าพเจ้าขอบูชาพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งของโลกทั้งสาม สามสิบเอ็ดภพภูมิ วันทามิเจติยัง สัพพัง สัพพัทธาเน สุปฏิตะทิตัง สารีริกธาตุ ขอบูชากราบไหว้พระสถูป ซึ่งประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุตามที่ต่างๆ มหาโพธิง ชินะโยจะพุทธรูปัง สกะลังสทา ขอบูชากราบไหว้พระพุทธรูปทุกพระองค์ และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ ทิสาทิโส เอหิภูมิโม โอมะภูมิมา อาคัจฉันตุ ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี และพระแม่คงคา ทุกทิศทุกทาง ทั่วสากลพิภพมนุษสานัง สหยัง ปิโยเทวา สีหราชา เอหิจิตัง ปิยัง มะมะ ขอมนุษย์ทั้งหลาย องค์เทพเทวาทั้งหลาย สัตว์ใหญ่น้อยทั้งหลาย จงมีจิตที่เป็นมิตรสามัคคีกับข้าพเจ้าด้วยเทอญ